โอโลเป็นอาหารพื้นถิ่นของชาวลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ที่ใช้ข้าวแคบ ด้วยการนำข้าวแคบมาวางบนข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆเพื่อให้นุ่มแล้วจึงม้วนให้เป็นแท่ง ซึ่งภาษาพื้นบ้านเรียกว่าโอโลข้าวแคบ นอกจากนี้ยังมีของกินที่คนสมัยก่อนนิยม คือเนียงข้าวแคบ เป็นการนำข้าวแคบมาปิ้งไฟ แล้วขยำให้แตกเป็นชิ้นเล็กๆนำข้าวเหนียวมาคลุกไว้กินซึ่งเนียงข้าวแคบถือเป็นของกินที่ทำได้ง่ายและอิ่มท้อง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน